สบายดีวันนี้แอดพามาาเดินผาทัหลวงเนาะตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงแรงเนาะบรรยากาศงามหลายเนาะวันนี้เป็นวันทีสาวแปดเนาะเป็นวันสิบไงสิบห้าคำเนาะวันนี้อยู่ภายในเดินพระธาตุหลวงเพิ่นจะสวดมนต์เนาะ อ่าบรรยากาศงามแรงงามลายอันนี้พระธาตุหลวงเนาะนการจะเป็นพระเจ้าใส่เศษถาทิรา่าอ่างามสวยงามลายงดงามเลยบรรยากาศงามแรงมืาา้อน,นี้ที่ว่าอากาศดีนะมื้อนี้เนาะลมมีลมน้อยนึงเย็ยนดี อ่าแอนบอกจะมีเสียงอ่าคนสวดมนต์อยู่เนาะอยู่ภายในธาตุพระธาตุหลวงแล้วก็จะมีอ่าผู้คนมามาหลายเนาะมือน,นี้เนาะเพราะว่าเป็นบันศินบันศินใหญ่ ก็จะมีผู้คนมาย่างเล่นเนาะคนมาย่างเล่นในแอสิพา,ายา่างบิงแถวอ,อมๆแถววัดนี่เนาะอ่า มีคนมายางลินลายเนาะบรรยากาศดีไหมเนี่ย งามโผดงานเลยมามนี่เพราะว่าเพิ่นได้ฟเนาะงามเลย,อ,เอ,อ,เลยอ่าเามาื่อนี้ขอสับนี้เนาะอ่าช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับตะไครช่วยกดติดตามให้อะติดด้อเพราะว่าเป็นซองใหม่เนาะบ๊ายบาย